ตอนนี้เราเดินมาอาบน้ำ แบบญี่ปุ่นนะครับ เขาเรียกว่า เซนโต ไม่ใช่ออนเซ็นนะออนเซ็นเหมือนกับแบบ บ่อน้ำแร่เรียกว่าเซนโต เป็นเหมือนกับคล้ายๆ ที่อาบน้ำสาธารณะนะ อยู่ตรงนี้ น้ำแล้วครับ นาฬิยุ คนผู้ใหญ่นะครับ520 เยนครับ ครับเราก็ไป ตอนอาบน้ำก็คือล้างร่างกายให้สะอาดนะครับขันสีเหลืองตรงนี้สระผมล้างร่างกายสะอาดแล้วก็ลงแช่นะครับบ่อก็มี 2-3 บ่อนะครับบ่อร้อนบ่อเย็น แช่น้อยๆแต่แช่บ่อยๆได้นะครับถ้ารู้สึกมึนหัวก็รีบออกมานะครับตักน้ำเย็นราดหัวจะได้หายมึนนะครับ อันนี้ที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ปกติเขาก็จะมีแบบคล้ายๆเอาเสื้อผ้ามาซัก แล้วก็มีเครื่องปั่นแห้ง เราก็จะเดินกลับไปที่โรงแรมของเรานะครับตึกสูงๆอันนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับการอาบน้ำสาธารณะที่ญี่ปุ่นวันนี้ครับก็ ซื้อผ้า เช็ดตัวผ้าขนหนูผืนหนึ่ง200 เยนนะครับ แล้วก็สบู่ก้อนละ30 เยนนะครับ แล้วก็มีข้างในก็มีพวกแชมพูมีอะไรด้วยนะครับ ถ้าอยากทราบว่าร้านอาบน้ำอยู่ที่ไหนบ้างก็พิมพ์คำว่า Sento นะครับอย่างเช่นอยู่แถวชินจูกุเราก็พิมพ์ชินจูกุลงไป แล้วก็กด search นะครับมันจะขึ้นมาตามนี้เนี่ยฮะก็ดูนะครับส่วนใหญ่ก็จะมีลงท้ายด้วยคำว่ายุอะไรอย่างเงี้ย yu นะครับก็ดูว่าท่านอยากไปที่ไหนแล้วลองเข้าไปดูตามหลักการแบบเมื่อกี้นะครับผมนะฮะ นี่ก็มีร้านเยอะแยะไปหมดเลยนี่เป็นที่อาบน้ำนะครับสาธารณะหรือเรียกว่าเซนโตนะครับแบบญี่ปุ่นเซนโตก็จะไม่เหมือนออนเซ็นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่าง